โอเควันนี้จะมาเล่นมินิเกม นี่ นี่ไม่ตรงไหนดีเนาะ ตรงนี้ดีไหม อึ๊บ ตรงนี้นี่ละ ไม่ใช่ โอ้โหปะ อ่าโอเคได้แล้วนะครับ ขยับอะไรไม่ได้เลยหรือไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god เออ มาแล้วมาสักที โอเคครับอืม เริ่มเลย อะไรเนี่ย โอ้ยเฮ้ยเกือบตกเกือบตก นี่ ขวานดาบแอปเปิล นี่ อันนี้มันเป็นทอส เอามาบล็อกไม้โอ้โหที่รู้หมดแล้ว แหมมินิเกมภาคนี้โหดชิบหาย มีกล่องตรูอีกไหม จุดก็ จุดเกาะก่อน เราได้จุดเกาะดีๆกัน ธนู ธนูธนูธนู ลูกธนูมันกราฟยังไงวะ ถอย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  รู้ว่ามันต้องขุดฟะ ทำลายทางเองไหม โอ้ my god ทำลายตัวเองอีก งั้นเราไปโจมตีไอ้นั่นกันดีกว่า โอ้ my goodness โอ้ my goodness อะไรอีกล่ะ เป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย เซิร์ฟสะทกสะเทือนครับ Oh my god ทำไม โอเครอก่อนนะครับมันต้องรอนานๆเสร็จโอเคต้องเข้าใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เออโคตรเกลียดเลย เฮ้ย โอ้มันมาที่นี่ ไม่ได้อัปเดตนะ ป่ะ อัปเดตแล้วมาเต้นก็บ้านครับ ป่ะ นี่คือสอง สองคนมันต้องตีใช่ไหมเนี่ยอ่ะ นี่ก็คือเล่นมินิเกมอะไรมึง มีกันอยู่สองคน What the fuck มีกันอยู่สองคนมึงต้องตีกันไม่ใช่เหรอ อืมนี่ หนาแน่นมาก จะให้ดูสภาพแวดล้อมที่นี่นะกันนะครับ คือตีกันจบเลยใช่ไหมเนี่ย นี่โถ เฮ้ยมึงตีกันสักทีดิ คนอื่นก็จะได้เล่นกัน นี่ นี่นี่นี่ เอ็มชาร์จเอ็มชาร์จ นี่ ตีสิมึงตีกันสิ บอกให้ตีกันไง โอ้ ไอ้สัส อืมเดี๋ยว เออตีกันแล้วครับเริ่มตีกันแล้ว ศึกของสองท่านผู้นี้ ใครจะเป็นฝ่ายชนะ เออเอ้ย จะจะกระตีบนะ รวมร่าง โอเคแหลกอีกครั้งหนึ่ง เกลียดในตัวเองไป ตัวโอ้ Wi-Fi อัพหลุดอัพหลุดนะครับ Wi-Fi อัพหลุดมาก รอคลิปดีไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมากหรอก เข้าใจมากสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ